สวัสดีครับ วันนี้มาที่ฉะเชิงเทราตอนตี 4แล้วครับ รถไฟก็กำลังจะมา
ฟิงนะ จะมาต่อ
หัวจักรไปสับเรียงหัวแล้วครับหัวจักรกำลังจะมาต่อครับ แต่โอ้แล้ว
นะครับเรารอรับ ลุงฟิงนะครับ
แต่เราเดี๋ยวมาทันพอดีตอนต่อครับ
ใช่ครับ
ร้านก็มารอคนหนึ่งครับ
ตอนนั้นมันหมดแล้วครับไม่ใช่
ก็รอหรือไม่ก็ช่างคือ
นะครับ เตรียมตัวถ่ายแล้วครับ ดูไอ้แต่ที่หมายเลขนะ แต่อยู่ตรงหน้าเราหมายเลข1238 นะครับ
มาแล้วครับ น่าจะเป็นฮิตาชินะครับ
กรุงเทพจากเชิงเทรานะครับ
ลากมายาวมากเลยครับ
ใช่ครับด่วนดำนะครับ
รถมาตอนหัว
แต่ไม่แน่ใจว่ากระบวนอะไรนะครับบนเรือ ข้างหน้าเราก็บพหนะครับ50003นะครับ
ครับ
หรือ BBV นะครับ
รถต่อครับรถต่อ
ครับมาแล้วครับฟรุ้งฟริ้งเราแล้วครับ4507
4507นะครับ
นะครับ ถ่ายครับขออนุญาตถ่ายครับพี่ อาจจะชัดนะ มีการเสีย
บอกเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาทำงานนี่ การเปลี่ยนนะครับดูถ่ายหมดเลยนะ ขอบคุณครับ
เล็กตื่นเช้ายัง
ตื่นเช้าไปทำงานแล้วพี่
อ๋อ
จากแก้ว
ไปไหนนะ
จากแก้ว
รถเช้าเหรอครับ
กับ ตื่นเช้าไปทำงานสระแก้วครับพี่
ไปไกลจ้ะ
ไกลครับ ขบวนนี้ไปไหนครับพี่
ไป ราชพฤกษ์ครับ
กระบวนชื่อกระบวนมันกระบวนอะไรพี่
630ครับ
630นะ
ใช่
632นี่เราไปถ่ายบ่อยตรงบางซื่อ
บางซื่อ
อ๋อ สองบางซื่อเราวิ่ง
นี่ก็เรียกด่วนดำนี่ก็ด่วนดำป่ะ
เหมือนกันเหมือนกันแต่เป็นแก่งคอยวิ่งอันนี้
เหมือนกันนะ ครับขอบคุณครับนี่ออกเลยป่ะครับพี่
ก็ออกเลยครับ
เราไปถ่ายตรงหัว
รถออกเร็วครับวันนี้
เราได้ข้อมูลแล้วครับตอนนี้ครับ630นะครับด่วนดำนะครับนะครับ
รถไฟมาตอนนู้นครับ
มีการตรวจ
รถออกไปจากทางไปทางนู้นครับทางชลบุรีครับ
ไป นี่ครับ4507นะครับลายฟรุ้งฟริ้งนะครับ นะครับแต่ถ่ายนะครับมีตาบูรจัดด้วยนะครับ ข้างหน้าเราก็หมายเลข1256นะครับ TSN นะครับ
เอ็นนะครับรถออกตอน 7 โมงครับ
TSN นะครับ เดี๋ยวเรามาทันด่วนดำ630พอดีนะครับเนี่ย
รถฉะเชิงเทรายังไม่ออกครับรถฉะเชิงเทราครับ
เดี๋ยวเรามาฟังหวีดกันนะครับหวีด
รถฉะเชิงเทรายังไม่ออกครับอันนี้ก็เหมือนกันครับรถฉะเชิงเทรา จอดทั้งคืนครับ สองขบวนค้างคืน
เดี๋ยวเรามาฟังหวีดของ ฟรุ้งฟริ้งเราครับ ฉีดฆ่าเชื้อครับ ดีครับดีครับมีการถือคนละกระบอกนะครับ และเป็นการป้องกันตัวนะครับจากโควิดนะครับ
ทางนู้นเดี๋ยวก็จะไปไฟเขียวแล้วครับ
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะ
แต่ว่าไฟแดงครับ พนักงานเตรียมของครับ
เตรียมนะครับแล้วก็ฉีดฆ่าเชื้อตลอดนะครับ มันมีการเปลี่ยนมือนะครับ
ถึงสถานีใหญ่ก็จะเปลี่ยนมือแล้วสถานีใหญ่
ครับนี่ครับขบวน TSN ครับ
หรือว่า
TSN นะ ข้างหน้าเราก็หมายเลข1223นะครับแล้วก็อันนี้1256นะครับ1256นะครับ
เมื่อวานตอนประมาณ 2 ทุ่มนะมาได้2
แล้วก็ต่อด้วย 1238
1 1 2 2 3 มันเนี่ย
ใช่ไหม
ก็1 ทุ่ม
นะครับข้างหน้าเราก็
เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าด้านหลังเป็นเลขอะไร
ไฟแดงนะครับ ยังไม่มีการทำการปล่อยขบวนนะ
ก่อนจะจบคลิป รถไปทางภูตะหลวงครับ
ไหนครับอะไรในประเทศนะ อันนี้ก็เป็นชุมทางนะครับ ชุมทางหมายถึงทางแยกนะครับแยก
ถึงทางฉะเชิง
นะ ไม่ได้เป็นสถานีอย่างเดียวแล้วเป็นชุมทางด้วยนะ
แล้วก็ไม่รู้
เนี่ย ปิ้งเราก็ยังไม่เปิดไฟนะครับยังไม่ เดี๋ยวไม่เห็นนะ พนักงานกำลังฆ่าเชื้อโควิดนะครับ เราก็มาถ่ายตอนไม่มีคนดีนะครับ เพราะว่าเราก็ ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ
ตรงนู้นมีคนอยู่นะครับตรงนู้น ยามครับแล้วตรงนู้นก็มีร้านอาหารแต่ตรงนู้นว่าไฟที่ขึ้นเลย
อันนี้เรายืนอยู่ชานชาลาเท่าไหร่นะ
ชานชาลาที่
อันนั้น3 4แล้วก็ 5นะครับ5นะครับชานชาลาที่5นะครับ
5
ก็มีการตรวจเช็คระบบนะครับข้างบนนะครับ ของหมายเลข4507นะครับกระบวน630นะครับด่วนดำ
ชานชาลา 2กับชานชาลา3เป็นชานชาลาเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะมันอยู่ฝั่งเดียวกัน
นะครับไม้หินอ่อนนะครับไม้หินอ่อนนะครับสีฟ้านะครับ <laughs> เพิ่งทำมาใหม่นะครับเว้นระยะห่างโควิดนะครับ ยุงเยอะนิดหน่อยนะครับที่เรายืน
ตัวนั้นเราเคยมานั่งนะตัวนั้น
สวัสดีครับ
เราก็ยังไม่พอตัวครับ
ครับกำลัง ตรวจสอบระบบนะครับเดี๋ยวพอมีสัญญาณไฟเขียวก็มีการปล่อยทำการปล่อยด่วนดำ630นะครับไปยัง มาบตาพุธนะครับจังหวัดระยองนะครับ
แล้วก็631มาตาพุธ มาตาพุธไป
ครับ
อะไรนะ
แต่อันนี้ลืมถามว่าลากมาจากไหนนะเนี่ย มาจาก มันคือด่วนดำด้วยหรือเปล่าเนี่ยมันเอาจากด่วนดำโน่นหรือเปล่าแล้วมาลงนี่อ่ะ
น่าจะมาจาก
โอ้แต่น่าจะคนละมันคนละกระบวนอ่ะ632 630อ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
633
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้ว่า
ขบวน631แล้วมันก็ไปเปลี่ยนที่นี่ก็ไปเปลี่ยนที่ ไอ้ที่นี่มันเอารถน้ำมันไปคืนที่
มาตาพุธใช่ไหมพอกลับมามันจะเป็น631ใช่ไหมล่ะ
ใช่กลับมา
ขาไปเป็น630นะ
พอขากลับไปนู่นก็631
สัญญาณยังไม่มานะครับสัญญาณยังไม่มา
แล้วมันก็ไป เอาแล้วมันก็ไปเปลี่ยนแล้วมันก็ไปเปลี่ยนถังน้ำมัน
เราควรเดินนิดหน่อยนะครับเพราะว่ายุงเยอะเลย
แล้ว มันก็ไปเปลี่ยนถังน้ำมันแล้วมันก็อีก มันไปเปลี่ยนถังน้ำมันมาแล้วก็อันนี้ไง มันก็นี่แล้วก็ ขบวน 632ก็ไปที่ทางนั้นนั่นแหละขบวน 632
เดี๋ยว เสร็จจากนี้เราก็จะไปดูหัวรถจักร ไม่แน่ใจว่า
นะครับพนักงานตรวจห้องอยู่ครับ
ไหนครับเนี่ยครับ ตรวจเช็คความพร้อมนะครับ สามารถเดินผ่านได้นะครับเดินวนเครื่องยนต์ได้นะครับบนตัวรถ บนหัวรถจักรนะครับ อันนี้สองแคร่หกเพลาล้อนะ ใช่ไหมตรงฟิงเราเนี่ย
สามล้อ
สองแคร่ สามล้อเลยเหรออ๋อสามตัวล้อนะครับ ก็ หกเท่าที่1 2 3 4 5 6
ที่รถมันยังติดอยู่นะเดี๋ยวไฟหมดเปล่า
ฮะ
ไฟที่รถน่ะมันยังติดอยู่แต่มัน
ไฟรถไหน
รถพี่อ่ะ
อ๋อแฟนนั่งอยู่
อ๋อนั่น
ครับแฟนนั่งไม่ให้ลง
เดี๋ยวไฟมันจะหมด
อ๋อขอโทษเฮ้ยผมว่าผมปิดแล้วนะ
จากฝั่งนี้อ่ะ
กลัว
สีแดงว่ะครับเปิด
เอากลัวว่าจะโดนรถไฟใช่ไหม ผมจะได้ไปปิด
อ๋อไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไฟมันหมดเดี๋ยวสตาร์ทไม่ติด
อ๋อไม่แฟนนั่งอยู่ในขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
ขออภัยด้วยนะครับที่มืดนะครับ
นะครับขอบคุณต้องขอบคุณรปภแล้วครับรปภก็ไม่ทราบว่ามีไอ้หัวทองนั่งอยู่นะครับ
โดนตก
ครับมีการลงมาตรวจเรียบร้อยครับเพื่อความพร้อม
ตรงนั้นเคยเห็นสีฟ้าครับตรงนั้นสีแครอทเป็นสีฟ้า
คืออะไรนะ เอ๊ะตัวนี้มีระฆังอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี นะคะไม่มีเลย
กำลังตรวจสอบความพร้อม
เห็นไหมครับตรงนั้นสีฟ้า
อ๋อแต่ว่ามีถังทรายด้วยนะ จำนวน
แสดง
ข้างละ4ถัง1 2 3 4สองข้างก็8ถังพอดีนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามีทรายหรือเปล่า
457 เมื่อ10 ปีก่อนก็จะเป็นสี ฟ้าธงชาตินะครับ
สัญญาณยังไม่มานะครับเรา
บางขบวนก็เป็นสีลายธงชาติเหมือนกันแหละแต่มันจะไม่มีสีขาว นะครับ
ก็รู้สึกว่าจะ ยุงเยอะนะครับก็จะมีพัดยุงให้นะครับ คนถ่ายก็ถ่ายไปนะครับ
ที่นี่ไม่มีพัดลมครับ
ยุงเยอะ นะครับ น่าจะ ความพร้อมน่าจะสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้นะครับระยองก็ประมาณ สัก200กิโลเมตรน่าจะได้นะครับ200กิโลเมตร หรืออาจจะ บวกลบนิดหน่อยนะครับ
รถโดยสารไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับรถโดยสาร
ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ 200กิโลเมตร ก็ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะ200ประมาณสัก4ชั่วโมงน่าจะได้นะครับเพราะว่าด่วนดำไม่แน่ว่าต้องสับหลีกตรงไหนหรือเปล่า นะครับ สัญญาณยังไม่มานะครับ
เดี๋ยว10 โมงก็จะมีรถ TSN มาจาก อรัญประเทศนะครับ
ตอนนี้ก็ตี 4:40 นาทีนะครับเพราะว่ายังไม่มีผู้โดยสารมานะครับ กระบวนแรกนะครับจอดอยู่โน่นนะครับกระบวน
เอาตี
จาก
5
ชมทางจาก
ตี 5:20นะครับ ขบวนเรา
แต่ มองเห็นไกลๆเหมือนกับ เอาต้มนะครับ
เอาตั้มดีกันครับ ส่วนตรงนี้เป็นทีเอสหมดเลยครับ
มีการสื่อสารกันนะครับมีการสื่อสารกันนะครับระหว่างกขรกับ
ทั้งตู้เลยครับ
ช่างเครื่องนะครับ ก็ น่าจะมีการเปิดไฟนะครับ
ขอโทษด้วยครับวันนี้เสียงแหบไปหน่อย นะครับ ไม่ได้เจ็บคอนะครับ ไม่ได้เจ็บหรอกครับ ต่อไปสถานไฟดอนสีโนนนะครับจะตรงไปครับ เมื่อกี้เราถามมา
ใช่เหรอดอนศรีนนท์เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไปทางดอนศรีนนท์ก็ไปแยกตรงไหน
ที่เราเคยไปภูตาหลวงครับ
ศรีราชาใช่ไหม ชุมทางศรีราชาใช่ไหม
ที่เราเคยไปภูตาหลวง
ไม่อันนี้ไม่ไปภูตาหลวงสิ
ไม่ที่ หมายว่าดอนสีนนท์ที่เราเคยไปภูตาหลวง
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันเป็นชุมทางอ่ะ
ดอนศรีนนท์นะครับมาแล้วมาแล้วครับตอนนี้บินมาแล้ว
แล้วก็เป็นชุมทางศรีราชามันก็แยก
ค่าเดินทางก็ใส่ ซองหนังอะไรสักอย่างได้ครับ มาส่งให้แล้วก็ เอ
เหมือนซองห่วง
มันไม่น่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมเดินไปทางโน้นน่ะ
ตู้บห
อ๋อน่าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่สิบพหอ่ะ ใช่ไหมล่ะ จริงด้วย
เยอะที่อยู่คน
อ๋อแสดงว่าขบวนหนึ่งมีการตู้บพหนี่สำหรับ ตู้สำหรับเป็นตู้เหมือนคล้ายๆตู้เสบียงนะพักผ่อนด้วยนะอย่างนั้นไหม
ไม่ ตู้ไม่ใช่แล้วมั่ว
ไม่ใช่เหรอ
มันเอาไว้สำหรับเจ้าหน้าที่พอเวลา
พนักงานขับรถมานะครับของ
ว่าเขาบอกกับเราว่า
ตู้โดยสาร
มันอย่างนี้ไง ที่เขาเอาไปให้เพราะว่ามัน เนี่ยครับเปิดไฟแล้ว
เปิดไฟนะครับเปิดไฟสีแดงแล้วเปิดไฟสีแดง
มันนี่ไงเพราะว่า
ครับ
มันเป็นงานของ
นะครับเจ้าหน้าที่ก็มาอีกแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่บพหนะ ว่าแล้วก็ เวลาเราเจอ อุปสรรคกันนะ แล้วเรากำลังสับรางอยู่ เบรกไม่ทันก็ต้อง ใช้เบรกลมตรงนั้นก่อนนะครับเบรกลมตรงบพ
ถ่ายนะครับน่าจะมีการ ถ่ายนะครับเผื่อมีการเปิดไฟหน้า
นะครับ
คน ไฟก็ยังไม่เขียวนะครับ
เราไม่ได้พักเครื่องยนต์นะครับวันนี้ทำงานนะครับ
เครื่องยนต์จะเป็น ดีเซลไฟฟ้าใช่ไหมอันนี้นะใช่ไหม
ขบวนนี้คันดีเซลไฟฟ้า
ก็ดีเซลเนี่ยก็จะจอดแล้วก็สตาร์ทเครื่องไว้นานๆมันจะวอร์มเครื่องได้ดีนะครับมันจะเครื่องจะทำงานดีนะครับ แต่ยุงเยอะเหลือเกินนะครับ ผู้โดยสารก็เริ่มมาแล้วนะครับโน่นแหละครับ
มาขึ้นขบวนนั้นนะครับ
คนสองคนแน่แล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
2 3 4อ่ะเริ่มมา
อีกคนก็เป็นแม่ค้านะครับอีกคนก็เป็นแม่ค้านะขายขนมชั้น
ตี 4:42ครับวันนี้ครับ
<laughs> ขายขนมชั้นไม่ใช่ขายขนมเธอนะครับ <laughs> แม่
วันนี้ตี 4ครับมาถึง
42 นาทีแล้ว
ไอตี 4:30 ตี 4กว่าครับ
ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยมาซื้อตั๋วแล้วนะครับ
พยายามมาซื้อตั๋วว่าขบวนนั้นจะออกครับ ประมาณ20 นาทีขบวนนั้นก็ออกครับ
โอ้20 นาทีเหรอ
แล้วมันออก
20 บวก 15เป็น4เป็น35 นาทีสิ
ไม่เราเปลี่ยนเวลาแล้วนะครับตอนนี้
ก็ได้ไงมันยังเหลืออีกตั้ง ตี 5:20คิดดีๆคิดดีๆ นะครับสัญญาณไฟเราก็ยังไม่มาแล้วเหลือบินนะบินเดินทางนะครับมาแล้วครับ ก็เตรียมพร้อมนะครับ
รถเรา 4:20
ถ่ายหน่อย บินค่าเดินทางไปแล้ว บินค่าเดินทางนะครับ ทุกอย่างนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ในนั้นหมดครับบินส่งของเป็นอะไรเป็นการตรวจสอบก่อน ก็ น่าจะมีการทำการปล่อย
กลางคืนก็ไม่ค่อยมองเห็นเท่าไหร่นะครับต้องเปิดไฟ แต่ไฟสว่างได้แค่นิดเดียว
เดี๋ยวดูกัน สัญญาณไฟ ยังไม่มาเลย ยังนะครับอีกประมาณสัก5 นาที10 นาทีแหละครับ
นะ พนักงานก็ลงมาอีกแล้วครับ
ก็ พอขอรอเราก็ค่อนข้างจะมีอายุนิดหน่อยแล้วครับน่าจะมีประสบการณ์ในการขับรถไฟอย่างดีนะครับ มีความชำนาญอย่างดีนะครับ
ใช่ครับ
ข้างๆเราก็ผู้โดยสารเดินมาพอดีนะครับ เราจะตรวจสอบ
รถไฟขึ้นขบวนนู้นทุกวันครับ
ก็จะไปตรวจ
คนรถถึงเจ้าทุกวันครับ เวลาขึ้นขบวนนั้นไม่ทันก็จะขึ้นรถปาจีนขึ้นไม่ทันอีกก็ ถ้าบางคนมาช้าอีกก็ ขัดขบวนนี้ครับ TSN ไม่ต้องสบายแล้วว่านี่มันเปลี่ยนรูปทรง เป็นบาง
คุณฟิงเรานะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เราจะถ่ายบริเวณเราจะประจันหน้ากับฟุ้งฟิ้งหน่อยนะครับนี่ครับ ถ่ายเลยครับ 10 วินาทีครับ
นี่นะคะที่เราจะไปก็ติด
4507 จริงๆครับน่ารักนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมแล้ว นะครับ
ที่ภาคใต้ก็ใช้ได้
เราก็จะกลับไปยืนที่เดิมนะครับ นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เอาลงมาก
ไม่ใช่ดอทไฟนี่ของน้องนะ
มุมด้านล่างครับ ก็จะเห็นล้อครับ วันนี้จะเป็นรางรถไฟหมดเลยครับ จริงๆรางรถไฟยาวไปทั่วโลกเลยครับทั่วประเทศไทยนะครับ
เรายืนนะครับผ่านเปิดไฟ ดูแล้ว ก็จะแจ้งปัญหานิดหนึ่งครับว่าเดินไปดูนะครับ เนี่ยครับไฟเขียวแล้วครับเดินลงแล้วครับ นะครับก็จะออกแล้วครับมีสัญญาณมาแล้วครับดูครับ
ส่วนการลง
ครับมีสัญญาณมาแล้วครับ
มาครับเปิดไฟครับสองดวงครับ
ใช่ครับเปิดไฟ สัญญาณเรามาแล้วนะครับ สัญญาณมาแล้วครับ ก็ไฟ ไม้กั้นลงนะครับไม้กั้นเรียบร้อย
เปิดไฟสามดวงครับ
นะครับ
สองสี่ เปิดไฟ ห้าดวงครับ
เรียบร้อยครับล้อหมุนครับ ไปเรื่อยๆนะครับยาวมาก
ลองหมดครับ คิดว่าจะเปิดไฟคิดว่าจะเปิดไซเรนด้วยนะ วันนี้ไม่เปิด
ไม่ได้เปิด
บอกว่าไฟเหลืองครับ
นะครับ สัญลักษณ์ไฟเหลืองนะครับได้ก็คือให้ระวังนั่นเองนะครับ ตู้แรกนะครับหมายเลข 442116นะครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตู้น้ำมันตู้แรกนะครับ ถ่ายแล้วครับถ่ายไปเลยครับ นะครับเอาดูท้ายหน่อยครับยาวไปถึงไหนครับโอ้โห
ถึงนู่นเลยครับ
โอ้โหยาวหลายร้อยเมตรเลยครับ ยาวมากครับเลือกถ่ายไปทางไหนก็ได้ครับ ถ่ายไปทางโน้นทางไหนดีแล้วแต่ ไปครับ ขบวน630นะครับกำลังออกเดินทางนะครับ
คันนี้เคยพบครับคันนี้ สองคันนี้
จำได้นะครับ
ผมเคยพบที่โดดดำครับ
จำได้นะครับที่ด่วนดำ เพราะตู้น่าจะสลับกันไปกันมาใช้นี่แหละครับ
ช่วงนี้ไปบางซื่อไม่ได้ครับเราต้อง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเหลืออีกประมาณ5ตู้แล้วครับ
ถ่ายที่จะ รถเยอะมากเลยครับวันนี้เราก็วิ่งเร็วครับ
ไปแล้วโค้งไปหน่อยครับตรงนู้นมองไม่เห็นนะครับไกลๆไปหน่อยแต่ถ่ายเรามองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับแต่ว่า ถ่ายก็โน่นครับตัดแล้วครับตัดแล้วครับ ตัด เลนตัดชานชาลาครับตอนนี้ไปครับหมายตามปิดท้ายด้วย 433 091นะครับ ไปครับรางวัลที่1นะครับวันนี้ครับ433091นะครับ ใครเอาไปซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับ
งวดที่แล้วเหรอ
งวดนี้อาจจะถึงเนี่ย อาจเผื่อมีผู้โชคดีครับ433091นะครับ ปิดท้ายมาถึงไฟแดงแล้ว แล้วก็หลังจากนี้เราก็ไปถ่ายกระบวนโดยสารนะครับ ไป
ไม่ถามสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี